เบื่อไหมที่ต้องเปิดใช้งาน Autopilot ทุกครั้งเมื่อเปลี่ยนเลน แก้ปัญหานี้ได้ด้วยระบบ Continue Autopilot เมื่อคุณต่อ s e x y Commander กับ Tesla ทุกรุ่น ปกติเมื่อคุณใช้ Autopilot แล้วเปลี่ยนเลน ระบบ Autopilot จะถูกปิด คุณจึงต้องกดใหม่ซึ่งเป็นเรื่องน่ารำคาญ โดยเฉพาะเวลาเดินทางไกลๆ ระบบนี้จะทำให้ขั้นตอนนี้หายไป เหมือนคุณได้ Enhanced Autopilot มาใหม่ ในงบราคาประหยัด วิธีการทำงานระหว่างที่คุณเปิด Autopilot ให้เปิดไฟเลี้ยว และเข้าเลนที่ต้องการ หลังจากนั้นไม่กี่วินาที Autopilot จะกลับมาเปิดอีกครั้ง เพียงให้แน่ใจว่าคุณใช้ไฟเลี้ยวยาว ไม่ใช่ไฟเลี้ยวแบบกระพริบ และไม่เหยียบเบรกระหว่างใช้งาน เพราะจะเป็นการยกเลิก Autopilot วิธีเปิดใช้งานฟีเจอร์นี้ ไปที่แท็บ Commander แล้วเลือก Continue Autopilot กดที่ Active แล้วกด Yes ในหน้าต่าง Pop-up จากนั้นเลือกหน่วงเวลาก่อน Auto Steer กลับมาเปิดอัตโนมัติ คุณยังสามารถตั้งค่าความเร็วขั้นต่ำสำหรับการใช้งานฟีเจอร์นี้ได้อีกด้วย ของแต่งจาก Enhance Auto สั่งซื้อติดตั้งได้ที่ร้าน Hypecar ร้านรวมของแต่ง Tesla ติดฟิล์มกรองแสง ฟิล์มกันรอย ครบจบที่เดียว อยู่ใกล้ศูนย์เพียง ห้าร้อย เมตร